สวัสดีครับ หลายคนถามผมเข้ามาเยอะนะครับ ว่าทำไม Facebook เขาถึงมีปัญหา ทำไม Facebook ปิดการมองเห็น ทำไมแชร์ลงกลุ่มแล้วมีปัญหา ทำไมคอมเมนต์แล้วโดนบล็อก ทำไมเฟซโพสต์ไม่ได้ ทำไมเฟซเข้าไม่ได้ ทำไม เอส เอ็ม เอส ไม่ส่งมา ทำไมเฟซโดนปิด ทำไมเฟซโดนระงับ ทำไมกฎต่างๆมันเยอะจัง สิ่งต่างๆมันเริ่มต้นจากคำว่าสแปมครับ ไม่ว่าปัญหาที่ผมพูดมาทั้งหมดแล้วนะครับ มันเกิดจากข้อเดียวคือสแปม ที่เราพูดกันติดปากว่าเฟซโดนสแปม เฟซโดนสแปม แต่เรารู้ไหมว่าสแปมอ่ะคืออะไร ผมบอกเลยว่าถ้าเรารู้ว่าสแปมคืออะไร และเราไม่ทำพฤติกรรมที่เป็นสแปม ปัญหาต่างๆ จะไม่เกิดขึ้นกับเฟซเรา มาทำความรู้จักกับสแปมกันครับ สแปมคืออะไร สแปมนะครับ คือการโพสต์ข้อความหรือส่งข้อความรวมถึงภาพ ลิงก์จำนวนมากนะครับ เป็นการสร้างความรำคาญให้ผู้อื่นนะครับ รวมถึงการแพร่กระจายข่าวสารที่เกิดความรำคาญ หรือเป็นอันตรายต่อผู้อื่น ดังนั้นพฤติกรรมต่างๆเหล่านี้นะครับ จึงถูกเรียกว่าสแปมครับ การแชร์จำนวนมากนะครับ การแชร์ไม่ว่าจะเป็นลงกลุ่มนะครับ หรือแชร์จำนวนมากนะครับ แชร์เยอะๆนะครับ จะเข้าข่ายการเป็นสแปมครับ การส่งข้อความจำนวนมาก ส่งหาผู้อื่น ส่งหาคนไม่รู้จักจำนวนมาก หรือ Copy วาง หรือส่งถี่ๆย้ำๆ เรียกว่าสแปมนะครับ การขอเป็นเพื่อนจำนวนมากนะครับ ซึ่งผมเห็นหลายคนทักเข้ามาสอบถามเรื่องนี้เยอะมาก โดนบล็อกการขอเป็นเพื่อนนะครับ ผมบอกเลยว่าการขอเป็นเพื่อนเยอะๆ บางคนนะน่าตกใจมาก คือขอแบบวันละร้อยคนอย่างเงี้ย วันละสี่ร้อยคน ห้าร้อยคนอย่างเงี้ย ผมว่าน่ากลัวมากนะครับ แค่คุณโดนบล็อกการขอเป็นเพื่อนถือว่าเป็นขั้นดีที่สุดของ Facebook แล้วนะครับ เพราะผมเคยเจอคนที่ขอเป็นเพื่อนเยอะๆอย่างเงี้ยนะครับ สุดท้ายเฟซนะครับ ตรวจสอบความปลอดภัย เด้งออกจากระบบ แล้วให้ระบุรูปเพื่อนครับ เสร็จแล้วระบุไม่ได้ เพราะจำเพื่อนไม่ได้ จำชื่อเพื่อนไม่ได้ การขอเป็นเพื่อนจำนวนมาก เฟซมองว่าเป็นสแปมนะครับ การโพสต์ลิงก์จำนวนมาก หรือลิงก์ที่ผิดกฎนะครับ โดยเฉพาะการโพสต์ลิงก์ในกลุ่มจะโดนตรวจสอบมากที่สุดเลยนะครับ นี่ต้องระวังนะครับ ก็คือเราโพสต์ลิงก์ลงไปอ่ะ ถ้าเราโพสต์เยอะมีสิทธิ์โดน โพสต์แล้ว Copy วางข้อความซ้ำมีสิทธิ์โดน บางคนนะครับ โพสต์อันเดียวนะก็โดนได้เหมือนกัน ไม่ใช่ว่าโพสต์เยอะจะโดนอย่างเดียวนะ โพสต์หนึ่งอันก็โดนได้เหมือนกันครับ เรียกว่าสแปมนะครับ การโพสต์อะไรซ้ำๆนะครับ เช่นข้อความซ้ำๆ ภาพซ้ำๆ อย่างเงี้ย เรียกว่าสแปมครับ การเม้นจำนวนมากนะครับ หลายคนโดนบล็อกเม้นแบบว่าไม่รู้ว่าจะหายเมื่อไหร่ เนี่ยครับ สแปมครับ การสมัครเฟซจำนวนมากนะครับ Facebook นะครับ มองว่าการสมัครเฟซจำนวนมากนะครับ เป็นบัญชีปลอมนะครับ เขากลัวว่าเราจะทำอะไรบางอย่างที่เข้าข่ายสแปมในเฟซ เช่น เอาไปแชร์จำนวนมาก ขายจำนวนมาก ลงกลุ่มจำนวนมาก เขาเลยบล็อกหรือว่าปิดเฟซเราบ่อยๆนะครับ เพราะว่าเราสมัครเฟซเยอะ มีเฟซหลายเฟซนะครับ บางคนนะครับ สมัครกี่เฟซก็โดนระงับ เพราะเมื่อก่อนดันสมัครมาหลายเฟซ แล้วเฟซจับได้ ตอนนี้บางคนยังสร้างเฟซไม่ได้ก็มีนะครับ เพราะเนี่ยเรียกว่าสแปมนะครับ พยายามทำกิจกรรมอะไรซ้ำๆนะครับ เช่นเข้าไม่ได้ก็พยายามเข้า แชร์ไม่ได้ก็พยายามแชร์ บล็อกอยู่ก็พยายามโพสต์โพสต์โพสต์ อย่างเงี้ยเรียกว่าสแปมนะครับ หยุดพฤติกรรมนะครับที่ถูกตัดสินว่าเราอ่ะเป็นสแปม จำไว้นะครับ หยุดพฤติกรรมต่างๆเหล่านี้ที่ถูกตัดสินว่าเราอ่ะเป็นสแปม เพราะคุณจะโดนสิ่งต่างๆเหล่านี้ครับ โดนบล็อกนะครับ แบบกำหนดวันหรือไม่มีกำหนดครับ โดนลดการมองเห็นหรือปิดการมองเห็น และน่ากลัวที่สุดครับ โดนระงับหรือปิดเฟซนะครับ เพราะบางคนนะครับ แชร์เยอะมากเพราะหวังจะขายดี โดนปิดการมองเห็น แล้วก็โดนปิดเฟซขายไม่ได้ จะสร้างเฟซอีกทีก็ระงับ ต้องระวังให้ดีนะครับ วิธีป้องกันสแปมง่ายมากครับ ลดจำนวนครั้งการโพสต์และแชร์ครับ เว้นเวลาการโพสต์และแชร์ อย่าใช้ภาพหรือข้อความซ้ำๆ ในข้อความอย่ามีลิงก์ถ้าทำได้ ยิ่งพยายามทำอะไรซ้ำๆนะครับ ยิ่งเพิ่มระยะเวลาในการโดนบล็อก สมมติว่าคุณโดนบล็อกไปแล้ว แต่คุณยังกลับไปทำแบบเดิมเหมือนเดิม มีโอกาสต่ออายุการระงับการบล็อกได้นะครับ เพราะบางคนนะครับ เคยโดนบล็อกในกลุ่ม เจ็ด วัน พอโดนอีกทีโดนเป็นเดือนนะครับ ก็มีนะฮะ เพราะว่ายิ่งเราทำผิดเหมือนเดิม จะยิ่งเพิ่มระยะเวลาในการโดนบล็อกครับ ด้วยความหวังดีนะครับ ผมนะครับไม่อยากให้คุณนะครับ โดนสแปม เมื่อเรารู้แล้วนะครับว่าสแปมคืออะไร เราก็ต้องหยุดพฤติกรรมต่างๆ ที่เฟซไม่มองว่าเราเป็นสแปม หยุดคิดนะครับว่าคนนู้นก็ทำได้ คนนี้ก็ทำได้ Facebook มีการตรวจสอบความปลอดภัย ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ หรือตรวจสอบคนที่ผิดแค่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ถ้าคุณดันเป็นคนที่ผิด แล้ว Facebook ก็จะตามติดคุณ คอยสอดส่องดูคุณ ว่าคุณจะทำพฤติกรรมนั้นอีกไหม หรือยืนยันตัวตนคุณ ปิดการมองเห็นคุณ ผมว่ามันไม่คุ้มนะครับ ถ้าคุณยังทำพฤติกรรมที่เป็นสแปม ลดละเลิกพฤติกรรมที่เป็นสแปม หันมาสร้างตัวตนบนโลกออนไลน์ หันมาสร้างทางที่ถูกต้อง ถ้าคุณไม่รู้จริงๆว่าต้องทำยังไง ทำยังไงให้ไลฟ์สดเปิดการมองเห็นยังไง ที่เฟซไม่มองว่าเราเป็นสแปม ปรึกษาผมสิครับ ผมมีคอร์สสอนไลฟ์สดนะครับ แบบออนไลน์ แล้วก็มีกลุ่มสอนคอนเทนต์ กลุ่มสอนทำภาพ แล้วก็ให้คำปรึกษาด้าน Facebook ด้านการขายออนไลน์ หรือคุณจะดูคลิปฟรีในช่อง YouTube ผมก็ได้ ผมทำไว้ให้หมดแล้วครับ ขอให้คุณติดตามช่อง YouTube ผม The Peat Brand นะครับ ผมมั่นใจว่าคุณจะได้สิ่งดีๆกลับไป คุณจะได้วิธีแก้ปัญหา หรือถ้าแก้ไม่ได้ ผมรับแก้ปัญหา Facebook ครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ จะนำความรู้เกี่ยวกับ Facebook มาบอกทุกคน ขอให้ทุกคนไม่โดนสแปม ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ